ตาอ้วนเอาเมนูอะไรดี วันนี้อยากกินเกี๊ยว หมูแดงกากหมู
เกี๊ยวหมูแดงกับหมูรวมมิตร
เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวน้ำหมูแดงกากหมูนะ
หมูแดงกับหมูรวมมิตรเลย
โอ้โหโรยไปอย่างนี้เลยนะ
โอ้ย
พระเจ้าเอาสองถ้วยเลยนะ
เพื่อเหมือนกันเลยครับ
เอาอะไรดี
เดี๋ยว
โอเคอะถ้วยเดียวนะเอาเลยเอานี่ครับ
ลืมตัวผม
จะควงเหรอเอาดิเอาดิเอาดิเอาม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 าเฮ้ยนี่ <laughs> นี่เอาละครับ น้าลมดีนี่นี่นี่โอ้โหนี่ครับ
นะ
นี่ครับ เกี๊ยวน้าลวกไปแล้วนี่ครับ
เดี๋ยวลวกไปแล้ว
ดู
นี
รอเอาไว้รอเลยครับนี่
่ เพื่อความรวดเร็วครับ
โอ้ยน่าทานไหมนี่
นี่ขาหมูขาหมู
โอ้ให้จุกๆเลยนะหัวไม่ก้อนใหญ่จังไม่ให้กระดูกนะให้เนื้อด้วยนะเนี่ย
อันนี้คือ option เสริมนะ
นี่โอ้โห
พ่อค้าเขาเต็มใจให้นะไม่ใช่ว่า
หมูแดงนะผมคิดผมเพิ่มไปเลยนะผมเอากากหมูด้วยนะคิดเพิ่มไปเลยนะนี่ครับ
โอ้ยน่ากินมาก
นี่ครับ นี่ผมไม่กลัวคอเลสเตอรอลนะผมจัดเลยครับนี่นะจัดมันเลยครับ
ครับ
ยอมวันหนึ่ง
ป้า
เอาเลยเอาเลยครับ
ป้า ป้า
โอ้ยเอาเรื่อง
ครับพร้อมเสิร์ฟ
โอ้โห เอาเลยนี่ครับคุณผู้ชม เรื่องใหญ่คือเรื่องกินนะครับคุณผู้ชม
หนูเอา เส้นเล็กแห้งกากหมู
เอกหมูน้ำซุปเดี๋ยวผมให้น้ำซุป
นี่ครับ ดูนะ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 
เรามาดูเส้นเล็กแห้งพิเศษกาก
เรื่อยๆอ่ะ
ป้า
หมูนะ
ใช่เลยอ่ะเดี๋ยวเราต่ออีกชามเลย มา นะดำรงวันนี้อารมณ์ดี คิวทองช่วงนี้คิวทอง คิวทองมีเพจมาถ่ายบ้างยังตอนนี้ มีเพจมาขอถ่ายบ้างยังเดี๋ยวจะมีเพื่อนเดี๋ยวจะมีเพจเพื่อนๆมาขอถ่ายนะ
ยังก็มีแต่น้ำอ้วนคนเดียว
แต่น้าจะไปดังต่างประเทศนะ
นี่จะดังในโซเชียลนะ
อันนี้เราจะดังเฉพาะปราจีนกับพนมสารคามนะแล้วก็กรุงเทพ ระหว่าง นี่ครับนี่
เช็คเส้นก่อนได้แล้วครับ
โอ้โหเช็คเส้นนะเช็คเส้นนะโอ้โห
ลอยฟ้านิดนึงเนาะ
โอ้โห
ถ้าลอยสูงไปมันจะหก
ใช่นี่ครับ
โอ
โอ้ยชะอันนี้คือ
้
ซีอิ๊วดำหวาน
ซีอิ๊วดำไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ
ซีอิ๊วดำหวานครับ
นี่ครับซีอิ๊วดำหวานน่าทานมากโรยโลกากหมูนะ
โรยก่อน โรยก่อนเนาะ
โอ้ยนี่ครับ
เดี๋ยวทีนี้คลุกให้
นี่ครับนะจะคลุกให้ด้วยนี่เขาเรียกหมี่คลุกหรือเปล่าเนี่ยนะใช้สไตล์กันเลยเนาะ
นี่
โอ้โหนี่ครับ
อืม
เอาละครับ
คั่วใหม่ๆครับ
โอ้โห เรื่องใหญ่คือเรื่องกินอีกแล้วครับ นี
ลูก่ชิ้นเด้งครับลูกชิ้นเด้ง
โอ้โห เด้งเลยนะ อันนี้คือ
เส้นเล็กแห้งนี่
เล็กแห้งนะครับ
แห้งพิเศษกากหมู
พิเศษหมู
โอ้ยถมเงินหาไม่เจอเลยนะเอ้ย
เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ให้
อุ้ยดู
ถมเงินหาไม่เจออันนี้ต้องให้อะไร
อันนี้เป็น
กินแห้งต้องให้น้ำเหรอ
โอ้แถม
แห้งน้ำซุป
กินแห้งต้องให้น้ำซุป
ไม่รู้จะสั่งแห้งทำไมเนาะ
นั่นน่ะสิ
คือถ้าเปลี่ยนใจก็เทน้ำราดไปเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเลยทีนี้
นี่ไง อ๋อ นี่ นี่ไปเราไปกินกันเลยครับ
ครับมาพร้อมเสิร์ฟครับเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ
อ่ะ สักครู่ นี่คุณผู้ชมเรากินกันแบบนี้ครับนี่น้ำมาเสิร์ฟให้อย่างนี้เลยครับโอ้โหนี่ครับ นี่เล็กแห้งนะ โอ้โห นี่ครับระหว่างเนี่ยเรามาถ่ายนี่กันอย่างนี้กันเลยนะครับ <laughs> เน้นบ้านๆนี่ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วนี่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  นี่ครับ นี่
ครับ
ว้าว
โอ้โหน่าทานจริงๆเลย คุณผู้ชมเอ้ย จะรออะไรอยู่ครับจัดเลยครับ